Pixel Tower Defense คลิปนี้ครับ หลังจากที่เรารีวิวเจ้า Cyborg กับเจ้าซอมบี้แลนสล็อตไปใช่ไหมผมก็ใช้เวลาฟาร์มมาสักพักแล้วครับ จนผมเลเวลอยู่ที่ 91 แล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิว 2 ตัวที่ผมเพิ่งได้มาใหม่แล้วต้องบอกเลยนะ เป็น 2 ตัวที่เก่งมากๆเลยครับ ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ และ 2 ตัวเก่งที่ผมพูดถึงครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะ Solaris ครับระดับ Godly โชคดีมากๆเลยที่ได้มามันโจมตีเป็นแบบ AOE ด้วยนะโจมตีเป็นแบบวงกว้างนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับและอีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือเจ้าโคนอนนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเก่งเหมือนกันครับผมสุ่มได้ roll เดียวกันเลยนะสำหรับเจ้า Solaris แล้วก็เจ้าโคนอสนะซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดู skill ความโหดของเจ้า 2 ตัวนี้กันนะครับผมแล้วก็ผมสามารถที่จะ EVO เจ้า Cyborg ได้แล้วนะผมเตรียมวัตถุดิบไว้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ diamond 20 gold bar 20 เอ้ย gold bar 30นะแล้วก็ iron อีก 40 ต้องบอกไว้เลยนะกว่าจะได้ diamond 20 ครับต้องฟาร์มเลเวลถึง 91 อ่ะมันออกยากมากๆเลย แต่เอ๊ะทำไมผม craft ไม่ได้วะมันบอกว่าผมไม่มี Cyborg ซึ่งฮะนี่ไง Cyborg ก็อยู่ตรงนี้ทำไมผม craft ไม่ได้วะหรือว่าผมต้องรีนิสัยทิ้งเป็นเพราะว่าเรามีนิสัยแล้วเราถึง craft ไม่ได้ไม่น่าเกี่ยวปะทำไมอ่ะทำไมผม evo Cyborg ไม่ได้วะเนี่ยวัตถุดิบครบแล้วอดรีวิวให้ทุกคนดูเลยครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูเจ้า Solaris แล้วก็เจ้าโคนอสดีกว่าครับโอเคครับเรามาอยู่ใน Death Valley นะแล้วก็เลือกโหมด Hard ไปเลยครับเจ้าตัว 2 ตัวนี้สามารถแบกเราอยู่ในโหมด Hard ได้เลยนะอย่างแรกนะครับผมจะวางเจ้าตัวนาฬิกาครับทุกคนวางไปนี่มันตีแล้วมันจะ slow ศัตรูด้วยนะครับเดี๋ยวผมวางอีกตัวหนึ่งแล้วก็อัพเป็นขั้นที่ 2 นะเดี๋ยวเราต้องกันก่อนเพราะว่า <laughs> มันค่อนข้างที่จะยากนะครับผมในการวางตัวเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ 400 damage จะอยู่ 383 ครับระยะ range จะอยู่ที่ 10 แล้วก็ระยะเวลาในการโจมตีอยู่ที่ 0.7 อัปเกรดที่ 2 ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 670 นะระยะ range 14 แล้วก็ cooldown ในการโจมตีจะอยู่ที่ 300 เอ้ยไม่ใช่ 0.73 นะครับผมแล้วก็อัปเกรดไปขั้นที่ 3 เลยนะขั้นที่ 3 ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 900 เลยนะระยะ range อยู่ที่ 17 cooldown ในการโจมตี 0.3 วินาทีจาก 0.7 ครับอัพมาเป็น 0.3 นะตีเร็วโคตรๆเลยนะครับผมอัปเกรดที่ 4 ครับทุกคนอัปเกรดไปเลย damage ครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,240 นะ แล้วก็ระยะ range จะอยู่ที่ 20 speed ในการโจมตี 0.25 วินาที ตีโคตรเร็วครับ เนี่ยระวังแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ แล้วก็อัปเกรดให้เต็มครับ แล้วก็จะสามารถที่จะผ่านด่านนี้ได้ชิลไหมผมว่าอาจจะชิลก็ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะไม่เคยลองนะครับ กลัวที่จะเริ่มเล่นใหม่นะ เพราะว่าด่านเนี้ย 40 wave ใช้เวลาไป 20 นาทีครับ ใช้เวลาโคตรนานเลยทุกคน ดูมันตีครับ เนี่ยผ่านไปไม่ได้เลยนะ ตีไป slow ไป เป็นตัวที่เก่งมากๆเลย แล้วก็มันจะมีตัว slow อีกหนึ่งตัว น่าจะเป็นตัว Legendary ที่มันเป็นน้ำแข็งอะ่ะ ผมจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันครับ ตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะดีนะ โอ้ผมว่าอยู่ ผมลืมอะไรไป <laughs> ผมลืมเปิดเอฟเฟกต์ว่ะทุกคน นี่เอฟเฟกต์จะเป็นแบบนี้เลยครับ slow ศัตรู มีนาฬิกานะ ตอนตีเป็นวงแหวนนาฬิกาอ่ะแล้วเราก็อัปเกรดที่ 5 ไปเลยครับ ใช้เงิน 1,600 อัปเกรดไปแล้ว damage ที่เราจะได้ก็คือ 1,530 ระยะ range จะอยู่ที่ 23 cooldown ในการโจมตี 0.2 วินาที 0.2 เป็นตัวที่เก่งมาก ผมแนะนำให้สุ่มเลยนะสำหรับตัวนี้เริ่มต้นได้ดีครับ แล้วก็อัพตัวค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะ เสียดายครับไม่มี EVO ตัวละคร ถ้ามี EVO แล้วก็มีท่าโจมตีที่เปลี่ยนไปมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ผมอยากให้มี EVO ตัวละครมากเลย แล้วก็เจ้า Polaris ไม่มี EVO ตัวละครครับ ก็หวังว่าในอนาคตทั้ง 2 ตัวนี้จะสามารถ EVO ได้ แล้วก็ทำไมผม EVO Cyborg ไม่ได้วะทุกคน ใครที่รู้คำตอบนี้ก็ช่วยเม้นบอกผมหน่อยนะ ผมอยากที่จะ EVO เจ้า Cyborg มากๆเลยครับ โอเค แล้วเราก็จะสามารถที่จะอัปเกรดขั้นสุดท้ายได้แล้วนะ 1,900 ครับ อัปเกรดไป damage จะอยู่ที่ 1,820 ครับ ระยะ range จะอยู่ที่ 26 cooldown ในการโจมตี 0.17 damage ดูเหมือนไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ speed ในการโจมตีนี่ค่อนข้างที่จะโกงนะ เพราะว่าตีไป slow ไปตีไป slow ไป ดูดิ เลือด10,000อันนี้เลือด10,000ยังไม่ผ่านเลยนะ อ่ะ ตัวต่อมานะครับผม Solaris นะ <laughs> Solaris โอเค วางไปครับ ค่าเงินในการวางตัวจะอยู่ที่ 525 นะ เมื่อวางมาแล้วครับ damage จะอยู่ที่ 700 ก็ถือว่าเยอะไหม ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับ 700 แต่มันยังมีอีกตัวหนึ่งอะที่ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 อันนั้นเยอะกว่านะ ระยะ range ครับจะอยู่ที่ 8.15 ระยะค่อนข้างที่จะไกล แล้วก็ cooldown ในการโจมตี 0.7 วินาทีโจมตีนานนะครับผม แล้วก็อัปเกรดที่ 2 ไปเลย อัปเกรดที่ 2 นี่จะเก่งขึ้นนะ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 1,320 ระยะ range จะอยู่ที่ 11 แล้วก็ cooldown ในการโจมตี 0.37 ครับ จาก 0.7 ลดมาตั้งเยอะเลยนะ เหลือ 0.37 แล้วก็ตีเป็น AOE ด้วยครับ ตัวข้างหลังก็จะโดนโจมตีด้วยนะ ถ้าเราโจมตีตัวข้างหน้า อัปเกรดต่อไปครับ อัปเกรดที่ 3 damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 1,888 ระยะ range 13 cooldown ในการโจมตี 0.3 วินาที แค่เรามี 2 ตัวนี้เราก็ผ่านด่านได้แล้วครับสำหรับโหมด hard เก่งโคตรๆเลยทุกคน และอัปเกรดที่ 4 ครับ อัปเกรดไปเลย damage ครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 2,450 ระยะ range จะอยู่ที่ 16 speed ในการโจมตี 0.25 วินาทีครับ การโจมตีนี่มันไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะ มันเหมือนเป็นแบบ เนี่ยเห็นไหมสายฟ้าทุกคน เอาสายฟ้าตี <laughs> แต่มันโดนการโจมตีของเจ้าเคนอสเขาเรียกว่าอะไรนะเคนอสเคออสบังหมดเลยอ่ะ เราเลยไม่เห็นท่าโจมตีมันแต่จะเห็นสายฟ้านิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็อัปเกรดต่อไปจะใช้เงิน 2,001 เริ่มแพงขึ้นด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นพออัปเกรดได้อะเงินถึงแล้ว อัปเกรดไปครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 3,000 นะระยะ range จะอยู่ที่ 18 cooldown ในการโจมตี 0.2 วินาทีพอๆกันเลยนะ ทุกตัวผมว่าอัปเกรดเต็มน่าจะพอๆกันเลยอะ speed ในการโจมตีจะอยู่ที่ 0.17 วินาทีน่าจะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อัปเกรดสุดท้ายนะทุกคนถ้าโจมตีจะเปลี่ยนไปด้วยนะ โอเค ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 2,500 อัปเกรดไปครับ โอ้ นี่ไง ยิงเลเซอร์แล้วครับ นี่มันจะยิงเลเซอร์ออกไป คือมันไม่เห็นแหละ แต่พยายามจะทำให้ทุกคนเห็น <laughs> ได้มากที่สุดนะ Damage จะอยู่ที่ 3,900 ระยะ range จะอยู่ที่ 21 แล้วก็ speed ในการโจมตี 0.17 วินาทีครับทุกคนนี่ก็คือ skill ทั้งหมดแล้วก็ damage ทั้งหมดของเจ้าโคนอสแล้วก็โซลาริสนะครับ เป็นตัวแบกชั้นดีเลยนะ ไม่รวมกับเจ้าไซบอร์กถ้าเราวางไซบอร์กไปนี่เรียบร้อยครับ ผ่านด่านภายใน 20 นาทีละกันสำหรับ 40 wave นะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอผ่านด่านสักครู่นะทุกคน
The next day.
เรียบร้อยครับ รอบที่ 40 โคตร easy เลยค่าไป 1,100 ตัว damage 24M เกือบ 25M ครับ EXP 2 ล้านแล้วก็ได้ coin มา 1,600 พอมีคูณ 2 ถ้าใช้น้ำยาคูณ 2 อีกก็น่าจะเป็น 2,000 ไหม 3,400 อะไรประมาณนี้นะครับผมจบรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และก็ตอนนี้ครับทุกคนผมมีทองอยู่ 15,000 นะ เราน่าจะสุ่มเล่นๆได้สักประมาณ 4-5 roll ได้ ซึ่งผมจะกดใช้เจ้าตัวนี้ไปเลยครับ น้ำยาคูณ 2 แล้วเราก็ได้โชคจาก VP อีก 25% นะ ในตู้ก็จะมี โอ้ Legendary ตัวนี้ผมยังไม่มีนะ แล้วก็ Evo ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ Pyromancer ใช่ไหม 0.2% Mystic แล้วก็ 0.05% จะเป็นอาจินเหรอ ใช่ไหม แล้วก็จินนี่อยู่ในระดับที่หายากที่สุดน่าจะไม่มีวันได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราสุ่ม roll แรกไปเลย โอ้โห เชื่อมาแค่นี้ก็รู้สึกเกลือแล้ว roll ที่ 2 ครับ โอ้โห roll ที่ 3 Legendary จะไม่ออกเลยเหรอ roll ที่ 4 What roll ที่ 5 มาแล้ว โอ้โห Legendary ครับ roll ที่ 5 อพอลโลนะครับ ก็พอได้อยู่ roll ที่ 6 ครับ roll ที่ 7 ครับ เฮ้ยเฮ้ย roll ที่ 7 มา เฮ้ยเฮ้ยระดับหายากสุดเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย จินนี่ secret secret ผมได้ secret <laughs> ไอ้เหี้ยเพิ่งพูดไปว่าจะไม่มีโอกาสได้จินนี่ โอ้ shit man ว้าวว้าว shit โอ้ยอูวู <laughs> ผมขออนุญาตอูวูขออนุญาตอูวูเลยทุกคนได้จินนี่มาครับ นี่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 โอ้โหเดี๋ยวทำไม DPS มันค่อนข้างที่จะน้อยจังเลยอ่ะ โอ้โห จินนี่ครับทุกคนได้ secret จินนี่มา Call me daddy <laughs> Call me daddy แล้วก็อพอลโลเราสามารถที่จะ EVO ได้ด้วยนะครับ โดยจะใช้ gem ไป 50 ซึ่ง gem ผมไม่มีแล้วอ่ะ gem ผมเหลือ100เดียวผมอยากที่จะ EVO Iron Cyborg มากเลยนะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะสำหรับใครที่อยากเห็นผมรีวิวตัวนี้นะครับผมก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์นะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกครั้งครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย มันบั๊กจริงๆเหรอวะ อู้ EVO ได้แล้วครับสำหรับ Cyborg EVO ไปเลย บึบฮึบ yes give me อ๋อ มันต้องลบนิสัยออกด้วยถึงจะ EVO ได้ อ่ะ ลบไปเลยครับ ได้มาแล้ว ใช่ไหม Iron Cyborg เชียเอฟเฟกโคตรเท่เลย Iron Man